สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD แปดแปดแปด หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม นะครับ ในคลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตานะครับรายสัปดาห์นะครับ ก็คือตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมไปถึงวันที่ สิบห้า มีนาคม นะครับ ว่ามีดวงดาวอะไรซึ่งจะโยกย้ายราศีและส่งผลต่อดวงชะตาของคุณอย่างไรบ้างนะครับนะเออแล้วก็ในช่วงนี้เนี่ยก็มีลูกศิษย์ เอฟ ซี นะครับ ติดต่อมาเช่าบูชาน้ำเต้ากับอาจารย์นะครับ หลายท่าน นะบางคนก็ไปบูชามาที่ไหนก็ไม่รู้นะครับเขาก็ไม่มั่นใจว่าปลุกเสกหรือไม่ นะครับเขาบอกว่าเอาชัวร์ๆดีกว่านะเออเพื่อความมั่นใจก็เลยติดต่อมาให้อาจารย์ <laughs> ปลุกเสกให้ทำให้นะครับเออเพราะฉะนั้นถ้าท่านใดสนใจบูชาน้ำเต้านะครับเซียนมหาเศรษฐีราชาโชคนะครับของสำนักระบบสิทธิวิชามหาเวทดูดาวของอาจารย์เนี่ยก็ติดต่อมาได้นะครับนะพิธีกรรมปลุกเสกนะครับห้าธาตุนะคือน้ำเต้าเนี่ยไม่ใช่ว่าจะทำได้ง่ายๆนะครับ ต้นน้ำเต้าของอาจารย์เนี่ยนะที่ปลูกที่มีอยู่เนี่ยมันก็หมดไปแล้วนะครับหมดไปนานแล้วด้วยเออเพราะของดีก็คงไม่อยู่นานหรอกนะเออเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็ต้องไปหาที่จะเป็นธรรมชาติแท้ๆนะครับเออต้องเป็นธรรมชาติแท้ๆนะถึงจะมีพลังอำนาจวิเศษในการปลุกเสกของอาจารย์เนี่ยเป็นเคล็ดลับชั้นสูงนะครับห้าธาตุนะก็จะมีธาตุดินธาตุทองธาตุน้ำธาตุไม้และธาตุไฟนะครับเพราะว่าอย่างที่อาจารย์บอกคุณเนี่ยนะครับเครื่องรางของขลังต่างๆที่อาจารย์ทำบูชาออกมาต้องเห็นผลและประสบความสำเร็จเป็นของจริงนะครับและเป็นของแท้ด้วยไม่ใช่ว่ามาเป็นของเล่นไม่ใช่นะเวลาป้นต้นน้ำเต้าก่อนหน้านี้ที่อาจารย์ปลูกเนี่ยจะต้องปลูกหน้าหนาวแล้วไปเก็บหน้าร้อน นะครับมันจะได้ครบธาตุแล้วก็ต้องมาตากแดดเป็นปีนะครับเออไม่ใช่ว่า <laughs> อยู่ดีๆจะมาอย่างนี้มันไม่ใช่นะ หรือถ้าบางคนคุณจะไปซื้ออะไรที่เป็นหลักร้อยเนี่ยคือปลุกเสกหรือเปล่าอาจารย์ก็ไม่รู้เหมือนกันนะนะตอบไม่ได้ นะครับและที่อาจารย์บอกว่าอ่าแกะจากไม้หรือทำจากวัสดุอื่นเนี่ย คืออาจารย์ไม่ได้พูดไม่ได้พูดว่าไม่ดีนะอันนี้อันนี้คือต้องเข้าใจนะเพราะว่าไม่เคยใช้เอออาจารย์ก็บูชามานานก็คือของแท้เนี่ยแบบเต็มเป็นธรรมชาติ นะครับคือน้ำเต้ามันก็จะมีอยู่สองอย่างใช่ไหมบางคนว่าอาจจะมีปลายแหลมๆนะไปปลายแหลมๆข้างบนมันก็เปรียบเสมือนธาตุไฟนะแต่บางคนก็อาจจะตัดจะตัดแล้วก็ใส่จุกอันนี้มันก็แล้วแต่ใช้ได้ทั้งสองอย่าง นะครับแต่ถ้าโดยของอาจารย์ที่ใช้มาเนี่ยใช้แบบแหลมๆสุดยอดนะครับและอากาศมันก็ถ่ายเทได้อยู่แล้วเข้าออกนะครับนะเออถ้าท่านใดสนใจนะครับที่จะบูชาน้ำเต้าเซียนมหาเศรษฐีราชาโชคนะครับผ่านพิธีกรรมปลุกเสกอันเป็นมงคลนะครับสุดยอดแบบห้าธาตุ นะครับก็ติดต่อมาเช่าบูชากับอาจารย์ได้นะครับนะเออไม่ว่าคุณจะบูชาไปแขวนบูชาไปตั้งที่หิ้งพระ ได้หมดนะครับถือว่าเป็นมงคลจะดึงดูดโชคลาภนะครับส่งผลให้คุณในแคล้วคลาดปลอดภัยสุขภาพร่างกายแข็งแรงนำทรัพย์สินเงินทองมาให้กับคุณนะครับเออก็ขอให้คุณโชคดีนะโอเคอันนี้นะครับมาพูดถึงดวงชะตาในช่วงระยะเวลาสัปดาห์นี้นะครับดวงของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยนะครับอิทธิพลของดวงดาวการโคจรนี้นะครับชาวมังกรคุณจำไว้ ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนมีนาคมยาวไปถึงกลางเดือนเนี่ยนะครับ เอ่อให้ติดต่อกับเพศตรงกันข้ามเท่านั้น ชาวราศีมังกรคุณต้องติดต่อกับเพศตรงข้ามถึงจะให้คุณต่อเจ้าชะตา แต่ถ้าคุณติดต่อเพศเดียวกันไม่ดี แถมยังยังดึงดวงคุณอีกอิจฉาริษยาอีกทำให้การงานคุณหรือดวงคุณไม่ค่อยที่จะขยับไปข้างหน้า นะครับเพราะฉะนั้นติดต่อกับเพศตรงข้ามจะประสบความสำเร็จมีโชคลาภเข้ามานะครับ ส่วนดาวการงานชาวราศีมังกรเนี่ยนะครับก็อยู่ภพการเงินคุณจะได้เงินจากงานดวงชะตาคุณมีเกณฑ์การทำธุรกรรมนิติกรรมสัญญาเอกสารจดเรื่องงานต่างๆเนี่ย นะครับแบบเป็นกิจจลักษณะแบบเป็นราชการงานคุณจะมีเข้ามาประสบความสำเร็จมีเกณฑ์การติดต่อสื่อสาร นะครับส่วนด้านการเงินการทองเนี่ยก็จะมีรายได้เข้ามาเป็นอย่างดีและการเงินคุณจะหมดเปลืองไปกับการรายจ่ายในเรื่องของครอบครัวในเรื่องของบุตรและบริวารด้วยนะครับและดวงคุณต้องระวังนิดนึงอาจจะมีคนคอยจับจ้องคุณในด้านของเงินเงินทองทองเช่นบัญชีรายรับรายจ่ายก็อาจจะสงสัยก็ได้ นะครับเพราะฉะนั้นดูแลในเรื่องของบัญชีรายรับรายจ่ายให้ดีส่วนด้านความรักคุณอาจจะมีเรื่องอึดอัดทุกข์ใจนะแต่ว่าชาวราศีมังกรคุณจำไว้ช่วงสัปดาห์นี้ก่อนกลางเดือนคุณจะได้รับโชคลาภเงินก้อนใหญ่เข้ามาได้แน่นอนประสบความสำเร็จคุณอาจจะได้จากคู่สัญญาเจรจาตกลงต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรคุณจะได้เงินก้อนใหญ่เป็นโชคลาภลอยอย่างปุบปับไม่คาดฝันก็ขอให้คุณโชคดีนะครับในดวงชะตานะงานดีการเงินต้องวางแผนรายรับรายจ่ายให้ดีแต่โชคลาภด้านการเงินจะมีเข้ามาทั้งในประเทศและต่างประเทศอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะครับโอเคนี่ครบแล้วดวงชะตาชาวมังกรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ